สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety จะพาไปคาเฟ่บ้านสวนพาฝันที่บ้านแพ้วค่ะ จอดรถที่วัดนะคะ แล้วก็ลงเรือไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่ นั่งเรือมาไม่นานเลย
เดี๋ยวไปตามตามข้างในใช่ไหม
บรรยากาศได้ฟีลบ้านสวนมากๆค่ะ เรามาเลือกเค้กกันเลยค่ะ เค้กก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอร่อยดีค่ะ
จะให้เราเดิน
แมนเดินไปดิเดี๋ยวแม่ถ่าย
อันนี้เป็นบานอฟฟี่แล้วก็เค้กช็อกโกแลตค่ะ
เอาเปด้วยครับ
ส่วนอันนี้เป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ
ขอสักสามอันหนักไหมหนักไหม
อันนี้เป็นซี่โครงหมูอะไรสักอย่าง 400 กว่าบาท แต่อร่อยมากๆค่ะยอมรับอันนี้
เอาสักทีดีกว่าไหมเดี๋ยวค่อยเอา
พอไหมเนี่ยเราสั่งอีกเลยอีกอะ
หมดแล้วนะ
พิซซ่าอีกอะ
เฮ้ยมีเฮ้ย
เราก็สั่งเค้กมา 3 นะคะ ปอเปี๊ยะซี่โครงหมูแล้วก็กาแฟน้ำอีกมากมายเลยค่ะ อันนี้เป็นคาปูชิโน่ป๊อปคอร์นค่ะ
ก็วางที่อย่างอื่นเป็นอะไรไป บอกว่าให้ระวัง
อร่อยหมูนุ่มมากๆค่ะ
มึงจะมาขอหายใจเดี๋ยวจะโดน
อันนี้เป็นพิซซ่านะคะ เราเลือกแบบบางกรอบ
ช้อนส้อมมาเลยรูปหล่อ มาเอามาทั้งจานเลย
สงสัยเริ่มหิวอยู่นั่นไม่ได้กินไง
ไม่ได้กินข้าว กินแต่หอย
วันไม่วัน
ไม่ได้เอาไอ้นี่ออก
เค้กทุกชนิดนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้และใบไม้จริงๆค่ะ อร่อยดีค่ะ อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อน signature เลยนะคะ ทานไปก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ แต่ที่ชอบนะคะจะชอบบานอฟฟี่มากๆค่ะ อันนี้เป็นชาเขียวปั่นนะคะ เครื่องข้างบนนี่แน่นมาก วิปครีมนี่จุก อันนี้ก็เป็น milky สตรอเบอรี่อะไรสักอย่างค่ะ แต่อร่อยดีค่ะ เครื่องแน่นเหมือนเดิมดอกไม้สวย ชอบตรงที่ดอกไม้ทุกชนิดเนี่ยเป็นของจริงหมดเลยค่ะ คาเฟ่นี้นะคะอยู่ที่บ้านแพ้วค่ะ กิมมิคก็คือเราจะต้องไปจอดรถที่วัดนะคะ แล้วก็นั่งเรือเข้าไปที่คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่อยู่ริมคลอง แล้วก็ได้บรรยากาศของสวนมะพร้าวด้วยค่ะ เราไม่สามารถเอารถไปจอดที่คาเฟ่ได้นะคะ ต้องนั่งเรือเท่านั้นนี่แหละคือความน่ารักของเขาค่ะ ถ้าใครมีวันว่างก็ลองแวะไปชิมได้นะคะ อาหารจะค่อนข้างราคาสูงนิดนึง ที่นี่มีทั้งของคาวและของหวานนะคะ ถึงแม้ราคาจะสูงแต่วัตถุดิบแล้วก็คุณภาพของเขาและปริมาณนี้ได้เยอะมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย